วันนี้มากินร้านอาหารไทยของเชฟซีตรองแชมป์มาสเตอร์เชฟอาหารไทยค่ะร้านชื่อว่าสับพรสนะคะทุกคน
ค่ะ เขาเพิ่ง soft opening ไปนะคะ ดีใจมากที่จองทัน
ตอนดูรายการเนี่ยฉันเชื่อเลยว่าเขาได้ที่หนึ่งแน่ๆเขาเป็นตัวเต็งสุดๆ ซึ่งสมมงมากนะคะจานแรกก็จะเป็นหมี่กรอบแบบชาววังเธออร่อยมากนี่เป็นปั้นสิบไส้ปลาค่ะ
จาน จาน
เลือกเป็นไส้เห็ดก็ได้นะคะ
มีให้เลือกสองไส้หนึ่งเซตมีห้าชิ้นแบบนี้ค่ะ
จานนี้ชื่อว่ายำผิวส้มซ่ากับปลากรอบ อาหารที่นี่คือชื่อหลายอย่างคือไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะทุกคน รสชาติเนี่ยอร่อยมากจานนี้จะเป็นทอดมันกุ้งโบราณค่ะ
จาน
หน้าตาไม่เหมือนทอดมันกุ้งปัจจุบันเลยสักนิด จานนี้จะเป็นยำส้มโอรสชาติแบบนัวๆไม่เผ็ดเลยปลากระพงยำสมุนไพรอันเนี้ยตัวเครื่องอ่ะมันจะคล้ายๆเมี่ยงปลาอยู่นะเธอจานถัดไปใครทานรสจัดแล้วจะชอบนะ
เลย จาน
เป็นพะแนงหมูตุ๋นค่ะ รสชาติจัดจ้านเลย จานนี้เป็นเมนูแนะนำเลยนะคะ เป็นไข่พะโล้แห้งค่ะ ไข่ก็เยอะหมูก็เปื่อยรสชาติก็ใช่ดีมากเลยค่ะจานนี้ชื่อว่าหมูผัดส้มเสี้ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จานถัดไปเป็นแกงระแวงปูเคยกินมาก่อนเหมือนกันจานนี้หน้าตาคุ้นเคยข้าวคลุกกะปิค่ะ
ไม่ ส่วน
ของหวานก็ยังอร่อยเลยเธอ จานนี้เป็นสาคูมะพร้าวอ่อนน้ำตาลอ้อยอร่อยมากแบบหอมคาราเมล แล้วก็มีข้าวเหนียวเปียกลำไยด้วย คือแบบมื้อนี้ฟินสุดๆไปเลย